นี้วันพระท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลอันใดขอให้จงตั้งใจรับพรอุทิศส,ส่วนกุศลแก่บุพการีชนของเราพร้อมกันยะทาวะริวาฮาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิชัตุสเพปูเรนตุสังกัปปจันโทปนรโสยทามณิโชติระโสยทาสพีติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีทีคายยโกภวะภิวาทนสิริสนิจจวุฏ ท้าปัจจายนจัตตารโธรรมวัดทันติ